ดินแล้วก็สปิว แต่ว่าตอนนี้สปิวเราเก็บขึ้นมาแล้ว ครับมาสวัสดีกันนี่
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาตกปลา
มาดิ
แม่น้ำกันนะครับ
เดี๋ยวสกิลเลย
สปิวด้วยนะครับนี่ครับเป็นหมายธรรมชาตินะแม่น้ำท่าจีน นี่ครับดูพี่เขากำลังปั้นเหยื่ออยู่นะครับ
หัวเชื้อนี่ครับหัวเชื้อ
นี่หัวเชื้อนะครับ
ซูเปอร์แจ็ค
เพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้านะครับ นี่ เหยื่อเยอะนี่ ตกทั้งหมดจะกี่คันนะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสาม
ห้าหกสปิล
ห้าหกคันนะครับรวมสปิวด้วยนะครับตอนนี้เราไปดูปลาที่เราตกได้กันดีกว่าครับ อาจจะดูพี่เขาเฟี้ยงก่อนก็ได้ครับ
แบบเต็มนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเขากดมิดเต็มหลอดนะครับเดี๋ยวเขาดูครับ อย่างกับเกมบอลนะครับ นี่ครับเฟี้ยงลงไปแล้วนะครับ
บอดี้
เดี๋ยวไปเราไปดูปลาที่ตกได้กันนะครับ
บอดี้บอดี้ไม้แบบนี้ต้องเฟี้ยงเบาๆ
นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้ต้องเฟี้ยงเบาๆนะครับเฟี้ยงไกลไม่ค่อยกินนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ปลากันนะครับที่เราตกได้ นี่ครับเป็นปลาตะโกกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็พวกปลาหมอเปนะครับ
วิดีโอครับ
นี่ครับแค่นี้นะครับ แล้วก็เรามาดูครับ นี่พี่ทำไปแล้วครับสองคันนะครับ นี่พี่เขากำลังปั้น คันที่สามอยู่นะครับ นี่ครับเกี่ยวโฟมนี่ครับต้องค่อยๆเกี่ยวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันแตก นี่ครับนี่ครับเป็นไม้ธรรมชาติจริงๆนะครับ
ต้องดูตัวดิต้องดูตัวดิ
ไม่ใช่ นี่ครับเป็นไม้ธรรมชาติจริงๆนะครับ
ครับ
ดงยังเต็มเลยนะครับ
นี่ครับไส้เดือนอบแห้งตีจมูกครับ
อันนี้เป็นไส้เดือนนะอบแห้งนะครับ นี่ครับดูได้ครับจากนี่ครับเป็น คล้ายๆเหมือนหมู่บ้านนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ นี่มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ถัดไปนู่นก็ เป็นวัดนะครับ วัด วัดอะไรวะ วัดโลกานะครับนู่นครับ นี่นะครับ นี่ นี่ก็ตีปลาช่อนดีนะครับเพราะมันเป็นริมๆอยู่มันก็น่าจะมีตัวมั้งครับ เอาคันที่สามครับเขาเฟี้ยงไปแล้วครับ โน่นตกตรงโน้นนะครับเขาเฟี้ยงไม่ไกลแล้วก็ไหร่ เพราะว่าเฟี้ยงไกลปลามันไม่ค่อยกินนะครับ อ่านี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ปลาจะกินหรือเปล่า
กูฟ้องมึงอะ
เดี๋ยวกูเฟี้ยงเอง มึงปั้นเดี๋ยวกูเฟี้ยง
ทายดิ
อันนี้ครับเป็นคันเบ็ดของคนถ่ายเองนะครับ มีแค่สองคันนะครับ อันนี้เป็น ลอกลอกอะไรวะ
ล็อกสปิน
ลอกสปินนะครับสปิน
มัวๆไปวีว่า
สปินของวีว่านี่นะครับ ก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ไม่โทษเลย
นี่ครับ สวยเหมือนกัน คันนี้ซื้อมาไม่แพงนะครับซื้อมาจากร้านที่โพพยานะครับ
ตีฟิชชิ่ง
ตีฟิชชิ่งนะครับคันนี้ ไม่ไม่ คือประมาณสักหกเจ็ดฟุตได้นะครับคันนี้
แป้แต่ขวา
แปดฟุตนะครับ เดี๋ยวกูเฟียงไง นี่ค่ะเล็กกูบ้านเยอะ อันนี้ครับ
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยกูเนี่ยวะ
เฮียเฮียกูอยู่นี้ อันนี้เก็บไมโฟมไปเลยเดี๋ยวเกี่ยวกันน้อยนึงเดียว อันนี้นะครับดู มาธรรมชาติจริงๆนะครับ เมื่อเช้านี้ปลาฮุบกันเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อเช้ามันตกมันไม่กินนะครับมันเพิ่งมากิน เมื่อสักแป๊บหนึ่งนี่นะครับ แบตโทรศัพท์เพิ่งเต็มนะครับก็เลยลงมาถ่ายดู
ครับเป็นคนไทยนะครับ นี่ครับตัวเหี้ยไม่รู้ตกมั้งฮะ เร็วดีสัตว์ เฮ้ยเนาะ เฟียงถัดออกไปทางนี้นะ นี่ครับ ไปแล้วครับ เฟียงเฮียไม่รู้ครับ ขาตกปลาฉลามครับ พอแล้วแล้วมันจมเอง ไปเกี่ยวโฟมเองแล้ว
ไม่เกี่ยวกัน
เร็ว
นี่ครับเป็นเบ็ดตะกร้อนะครับเบ็ดตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นสูตรตกปลาบ่อนะครับผมผมลองเอามาตกนี่ดู ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่า
เร็วเกี่ยวข้าวน้ำปัง โอ้ตัวเฮียเนี่ย
อันนี้เป็นขอบขนมปังนะครับที่เราเลือกใช้นะครับ เยื่อนแกะแล้วก็อย่างนี้ครับ กดมันลงไปอย่างนี้ครับ แล้วก็พลิก
เฟี้ยงไว้กระดูกกลางอากาศเลย
พลิกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ
อันนี้หัวเชื้อตีตัวบุนะครับ
แล้วก็แต้มแต้มนะครับให้มันไม่กิน เอาไว้เอาใช้เราใช้ล่อปลานะครับ แล้วเกลือติดไปอย่างนี้นะครับ
อ่ะ
แล้วก็ไปชมกันตีกันเลยครับ
นะครับ
นี่เรามาเน้นตีกันนะครับเพราะว่าคันมันเล็กครับ ใกล้ๆก็พอครับ นี่ครับ แค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่าคันมันเล็กเดียวครับคันมันอ่อน เรื่องตั้งไหนนะ ตั้งไหน ขี้เหรอ
อ้าวเหี้ย
อ่าอันนี้ครับเราก็มาตาสปิวนะครับ เป็นคันสปิว เราไม่เน้นคันแข็งๆครับอันนี้เป็นคันอ่อนนะครับ
เวท
เป็นอะไรนะ
อันนี้เวท สี่สิบสองสี่ส่วนสิบสอง
อันนี้เวทสี่สองสิบสองนะครับ
ความยาวหกฟุต
หกฟุตคันนี้เดี๋ยวละ
ใครจะใช้หกฟุตได้หกจุดหกก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวิธีการตก นี่ครับหย่อนใกล้ๆนะครับ
มันหนักจัด เดี๋ยว
ผู้ชมเห็นทุ่นไหมครับ
มันก็มันก็เห็นคนดูเขาก็เห็นดีแล้ว
นี่ นู่นฝั่งนู้นมันเป็นดงนะครับมันเป็นดงอะไรสักอย่างนี่แหละครับ นี่ เรียงมาเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะครับ นี่ครับเรียงกัน เกมหมดหมดเวลาแล้ว เจ็ดนาทีแล้ว
แล้วก็ลบอันนี้ออกไงเลือกท้ายใหม่
โพสต์อันนี้ลง อ๋อได้ถ่ายมาอีกอันหนึ่ง
เลือกโค้ดอันนี้ก่อนแล้วก็
อ่ะเก็บจบยังจบยัง อันนี้นะครับ บอกจบไปนะ
เนี่ยสวัสดีครับขอจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวมี อี พี สองต่อครับ